แต่ทีนี้สมบัติมหาจักรพรรดินี่นะ มันเป็นสมบัติของการแบบ ของการเรียนรู้ตบะ เรียนรู้วิริยะความเพียรและความมั่นคงต่อสิ่งที่เราสร้าง ทีนี้เราสร้างสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย เราสร้างให้มันใหญ่เนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย หนึ่ง คือต้องการจะให้ลูกหลานเนี่ย คือไม่แพ้ความคิด ไม่แพ้การครองทรัพย์ และก็ไม่แพ้ในการถือครอง อย่างชีวิตของคนเราเนี่ย พอแต่มาเราเดินเข้าไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เรามักจะมาแพ้ความคิด แพ้ความคิดอะไร พอวันหนึ่งเราเกิดความสับสนแล้วว่าบ้านที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะนี่เราจะผ่อนได้ไหม เอ มันหนักเกินไปหรือเปล่า เอ ผีห่าซาตานคนไหนว่ามันซูนใจข้าให้สร้างใหญ่เกินไป ให้เลือกรถราคาแพงเกินเงินเดือนนะ มันผีห่าซาตานตัวไหนวะ กูไม่น่าไปเชื่อมันเลย ทำให้กูเนี่ยเดินไปสู่กระแสทางโลก โดยที่ว่าไม่ประมาณเงินเดือนตัวเอง ซวยละกูให้เขาดิ ถ้าสมมติว่าจะเอารถไปให้ไอ้บริษัทคืน มันก็จะทำให้เราเสียเงินฟรี ก็ทนใช้มันไป อีกอย่างหนึ่งทนใช้ไปพร้อมกับความบอบช้ำที่มันกลับมา อันนี้ก็คือหมายความว่า คือเราแบกของใหญ่ไม่ค่อยได้ เพราะเราไม่ได้เรียนรู้การแบกของที่มันใหญ่เกินไป ทีนี้บุญกุศลที่เราสร้างมาไม่เป็นไปเพื่อการแบกของใหญ่ โอ้ย ไอ้กัลยาณมิตรนี่ จะคอยอุปถัมภ์กัน รู้สึกว่ามันจะผอมเสียเหลือเกิน ไอ้เราคิดว่าเราจะลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คือไอ้ขายเนี่ยมันก็พอลงทุนขายได้ แต่มันขายในหมู่บ้านแล้วเมื่อไหร่มันจะรวยสักทีนะ ถ้ารู้ว่ามันขายดีอย่างนี้กูน่าจะไปขายในตัวเมืองดีกว่า แต่ถ้าขายในตัวเมืองมันก็สู้ร้านใหญ่เขาไม่ได้อีกแหละ ก็ขายได้เฉพาะแต่ในหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเราไม่สามารถที่จะขยับได้กว่านี้ พอแต่เราตัดสินใจถ้าคิดจะทำใหญ่กว่านี้ มันอาจจะขายของไม่ดีก็ได้ บางทีเราก็คิดว่าบุญกุศลเรามากเราก็ไปดูตำรานะ หมอช่วยดูตำราให้ฉันหน่อย ถ้าฉันจะขยับขยายเนี่ยร้านค้าให้ดีกว่านี้นะเอาให้ใหญ่กว่าเนี่ย เพื่อรับลูกค้าเนี่ย ฉันจะขายดีเหมือนเก่าไหม หมอก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเสี่ยงเลยบุญบารมีมึงได้แค่นี้แหละ
ครับ
ถ้ามึงตัดสินใจขยายนะมึงอาจจะเจ๊งก็ได้ มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเราก็ต้องยอมเชื่อเทวดาไอ้ยอมเชื่อหมอทรงยอมเชื่อหมอแหละเขาเรียกหมอดู สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากว่าทานบารมีของเราเนี่ยจำกัดไม่สามารถที่จะ ให้ได้ทรัพย์สมบัติจากสิ่งและจากอาชีพที่เราสร้างได้ ทีนี้คนเราจะเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มันก็จะมีอยู่หลายอย่างด้วยกัน คือหนึ่งสถานที่ จะต้องไม่มีกาลกินี
ครับ
ลูกจะต้องเป็นผู้อุปถัมภ์ ลูกที่กำลังจะเกิดมา หรือลูกที่เกิดมาแล้วจะต้องทูลเรา
ครับ
แต่ถ้าเป็นลูกเทวดากลับชาติมาเกิดไอ้นี้ก็รวยแน่ แต่ถ้าเป็นลูกมารมาเกิดนี่พาชิบหายเลยไอ้นี่ มีเงินมีทองก็พารถไปเฉียวไปชนเขา ทั้งที่มันยังไม่เกิดเลยเนี่ยพารถไปเฉียวเขาแล้ว มันเอาเจ้ากรรมนายเวรมาแล้ว ฉะนั้นญาติโยมลูกหลานหนึ่งมันสร้างบุญ ทีนี้สร้างบุญนี่สร้างไปเพื่ออะไรเนี่ย เขาให้เหตุผลว่า สร้างเพื่อให้คนนั้นเนี่ย เห็นรู้เรา ชีวิตของเราเนี่ยเมื่อท่องเที่ยวไปในแต่ละวันในแต่ละเวลาเนี่ย มันจะต้องช่วงชิงผลประโยชน์ทางด้านความคิดและบุญวาสนา
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้คนมีบุญวาสนาเนี่ยอ่อนใจกับเรา คือเอ็นดูเรา ทำยังไงก็ได้ที่ค้าขายแล้วให้คนนั้นเมตตาเรา อันนี้ มันไม่ได้ใช่ความเสน่ห์อย่างเดียวนะ มันไม่ได้ใช่ วาจาอย่างเดียวนะ มันใช่บุญวาสนาด้วย
ครับ
บุญวาสนาที่มันปูพื้นฐานมาแบบเรามองไม่เห็นเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเนี่ย ได้ผลประโยชน์จากส่วนนี้ ถ้าใครมีบุญมากทำบุญกับอริยสงฆ์ เราก็ตักตวงได้เต็มที่หน่อย แต่ถ้าเราทำบุญ แบบ เล็กๆน้อยๆเราก็ได้ไปตามกำลัง
ครับ
นะ แต่ทีนี้บุญในทางนี้ทางนั้นเนี่ย เราอย่าไปคิดมากในเรื่องบุญ คือทำบุญแล้วอย่าไปคิดมาก พอใจทำ ทำไปเลย อย่าไปบวกลบคูณหารว่า เอ พระนี้นี่จะเอาเงินเราไปใช้อีป่าไหนวะเนี่ย จะไปใช้ที่ไหน
อืม
มันจะถูกต้องตามตำราหรือเปล่า หรือว่าจะโกหกหลอกลวง เนี่ย มันจะโกหกหลอกลวง จริงๆแล้วหลวงพ่อเองนี่ก็ ไอ้คำว่าเรื่องบุญเรื่องทานนี่ ทีนี้เวลาสร้างบุญเนี่ย เราอย่าไปมีเหตุผลมาก เราอย่าไปมีข้อแม้
ครับ
คือเราจะต้องทำแบบเขาเรียกว่า คือพอใจทำ ทำไปเลย มีมากมีน้อยเราก็ทำไป เพราะอะไรเป็นเหตุเนี่ย คือจริงๆแล้วบุญวาสนาเนี่ย มันจะเกิดไปตามวาระ ทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ย ไม่ว่ามนุษย์ ไม่ว่าสัตว์เทวดาเนี่ย มีฤทธิ์เท่ากันหมด บางคนก็มีนิสัยไปกับสัตว์ แค่ปล่อยปลานี่โชคลาภมันก็มีแล้ว
โอ้ครับ
บางทีไปปล่อยงัวไปปล่อยควาย เขาก็ได้ บางคนมีบุญบารมีก็ได้เพชรตาแมวขึ้นมาแล้ว
ครับ
บางคนไปปล่อยหอย มันก็ได้หอยมุกมาเนี่ย ไอ้หอยมุกไอ้นี่นะ
หอยเมโล
ไอ้มุกราคาแพงๆอ่ะ
หอยเมโล
คือของเหล่านี้น่ะ มันเป็นของที่เทพบันดาล มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเหตุผลนะ มันก็มีเหตุผลของมันนะ
ครับ
มันก็มีเหตุผลของมัน ไอ้นี่เรื่องอันเรื่องหลวงพ่อเคยเจออะ หลวงพ่อเคยเจอก็ตัวเองอยู่ มันมีอยู่วันหนึ่ง ไอ้ลูกศิษย์อ้วนๆตรงนี้แหละ
ครับ
ไอ้เรื่องร่างทรงนี่มันไม่ถูกโฉลกกับเขาเลยนะ ไม่ถูกโฉลกเลย ไอ้ตัวอ้วนที่ อ้วนอ้วนอุ้มเด็กน้อยเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ไอ้เรื่องร่างทรงมาเนี่ย โอ้โห นี่จะมาเซ่นไหว้อะไรต่างๆ นี่ มันจะไม่ค่อยถูกโฉลก แต่หลวงพ่อนี่เกิดความเข้าใจว่างั้นก็ ให้เขามีที่ยืนอยู่ในสังคมบ้าง ในแผ่นดินนี้นะมันคับแคบด้วยอุปนิสัย แต่ถ้าเราเนี่ยให้เขายืน เพื่อให้เขาเนี่ยมีรอยยิ้มที่มีความสุขสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นไรปะ
ครับ
ส่วนเขาจะโม้แบบไหนมันก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> คนเรามันก็คงจะไม่โม้เกินเหตุเกินผลมันหรอก มันก็จะโม้แบบมีเหตุมีผลของมันน่ะ เนี่ย ก็เลยนี่ไป แต่ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งก็ บางทีวันนั้นเนี่ย มันมีร่างทรงแหละ เขาไปหาหวย ไอ้คาถานี่ประมาทมันไม่ได้นะ ไอ้คาถานี่นะ
ครับตัวไหนหลวงพ่อ
มันมีคาถาอยู่อันหนึ่ง เขาเรียกโอมมะลุกกุกขุยอ่ะ
ผม
ไอโอมมะลุกกุกขุยกุกขุยกุกขุยเนี่ย มันขลังนะ ประมาทมันไม่ได้นะ ไอโอมมะลุกกุกขุยเนี่ย หลวงพ่อก็ยังงงอยู่มันขลังได้ยังไง หลวงพ่อนี่ไปหลวงพ่อ มันมีพระ มาจากไหนไม่รู้ ทีนี้เขาก็มาไอ้หาหวยอย่างนี้แหละ พอก็มาหาหวยเขาเอาคาถาเนี่ยไปเปิดโลกอ่ะเขาเรียกว่าคาถาเปิดโลก ไอ้โอมมาลุกคุกคุยนี่แหละ ทีนี้ไอ้โอมมาลุกคุกคุยนี่ฟังไปแล้วลิเกมันก็เล่นเนาะ มันก็เล่นในโอมลุกคุกคุยเนี่ย มันมีลิเกเคยเล่นอยู่ แต่เชื่อไหมว่าคาถาอันนี้มันเป็นคาถาเรียกเทวดามาถาม
อ๋อ โอ้
โอ้
ไม่ธรรมดา
หมอก็แน่นอนนะไอ้หมอผีนี่ ไอ้ร่างทรงนี่มันแน่นอน ทีนี้ก็ลูกศิษย์นี่ก็เลยชวนหลวงพ่อไปในถ้ำไปในวัดก็ไปหน้าผาแหละไปในถ้ำ ก็บอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยไปดูไอ้หมอผีมาหน่อยสิ มันเนี่ยชอบมันชอบมันสวดคาถาอมลุกคุกคุยเนี่ยมันเป็นของแท้หรือของปลอมเนี่ย
อ๋อ
มีแต่หลวงพ่อเท่านั้นที่จะมองได้อ่ะ นี่หลวงพ่อแต่ว่าผมเนี่ยสงสัยมานานแล้วไอ้คาถาอมลุกคุกคุยนี่มันเป็นของตลกทั่วมันเป็นของแท้ หลวงพ่อก็เลยไป พอไปขึ้นมาเสร็จปั๊บพอมันได้ระยะเวลาปั๊บเขา ก็ขึ้นครูน่ะ เขาก็ขึ้นครูโอมมาลุกคุกคุยคุกคุยคุกคุยโอมมาลุกคุกคุยคุกคุยคุกคุยเขาก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับ
พอว่าไปว่ามาปั๊บปรากฏขึ้นมาว่าเทวดามาจริงๆนะ
อ๋อ
เทวดามาเลย
อืม
พอเทวดามาเสมาปั๊บเขาก็ถามว่า พวกท่านเรียกเรามาประสงค์อะไรวะเงี้ย ทีนี้หลวงพ่อซุกเนี่ย หลวงพ่อซุกนี่ท่านก็เป็นหัวหน้านะหัวหน้าหมอผีอ่ะ ไอ้หัวหน้าร่างทรงอ่ะ โอ้ยลูกหลานมันอยากได้หวยก็เลยไปเชิญเจ้าพ่อมา เพื่อใจเจ้าพ่อนี่โปรดสักหน่อยนึง ลูกหลานมันอดอยาก มันขาดเงินทองเนี่ย ไปสร้างบ้านสร้างเรือนมัน ขอความกรุณาหน่อย อย่างเงี้ย เขาก็มามองดู เขาก็มามองดูว่าพิธีกรรมที่เชิญเขาเนี่ยถูกต้องอยู่ จะเอา2 ตัวหรือ3 ตัวเนี่ย
อ๋อ
ไอ้งอกไอ้เขาก็งอกนี่ก็เลยบอกว่า ขอ3 ตัวเถอะทุนมันน้อยชาวบ้านนี่มันไม่มีเงินขอ3 ตัวเถอะอย่างเงี้ย
โอ้มันถูกดี
ทีนี้ไปไปมามาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยเอากระดาษมาเดี๋ยวเราจะบอกให้
ครับ
อาจารย์ซุกนี่ก็เลยเอากระดาษมาเฮ้ยมึงเอากระดาษมากระดาษมาเดี๋ยวเจ้าพ่อจะบอกนี่แหละ ปรากฏขึ้นมาว่าเจ้าพ่อเขาก็บอกเขาบอก3 ตัวนะ เขาก็บอกไอ้112เขาบอก112 พอเขาบอก112ขึ้นมาไอ้หลวงพ่อก็นั่งอยู่ข้างๆเขานั่นแหละนอนเล่นเนี่ย เลยได้เจ้าหวยไอ้นี่ไปบอก คนวัดของเราก่อนว่าเผื่อมันจะมีโชคมีลาภ ทีนี้มันก็มีเทวดาอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยพูดมาเขาบอกว่า ท่านเจ้าพ่อให้หวยเข้าไปอย่างนี้เนี่ยจะถูกมาจะถูกหรือเปล่า
ครับ
ไอ้หวยนี่มันถูกอยู่แต่จะได้เฉพาะแต่คนที่มีทุน ในพุทธศาสนาเท่านั้น
โอ้
ส่วนคนไม่มีทุนในพุทธศาสนาเนี่ยยังไงก็ไม่ถูก ทีนี้ไอเรานี่ก็ได้ยินเขาพูดอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเราก็ไม่ได้ติดใจหรอกนะตอนเช้าเราก็กลับมา นี่มานอนนี่ <laughs> กลับมาก็มาเฮ้ย วันนี้ได้หวย3ตัวมาเอากาแฟมากินที่เดี๋ยวจะบอกให้รวยสักหน่อยวะ ลางหวยมันไอ้ลางปากมันพูดไปอ่ะ มันก็เลยเอากาแฟเอาขนมปังมา เมื่อคืนนี้นี่ อาจารย์ซุกอ่ะพาหมอทรงอ่ะ ไปขอหวยเทวดาเจ้าพ่อเขามาจริงๆเขาบอกหวยตัวนี้ตัวนี้ ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้เราก็บอกไปทั่วนะไอ้เราก็บอกไปทั่วนะ ทีนี้ไปบอกไอ้ ตัวอ้วนน่ะ
ครับ
อยู่ๆมันมีในความรู้สึกมันได้ยินมันได้ยินคนมากระซิบน่ะบอกว่า112ไม่ออกหรอก
อ๋อ
มัน
เซน
จะออก772 <laughs> ทีนี้ไปปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้พวกที่ฟัง112เนี่ยมันก็ซื้อกันนะซื้อกันคนละหลายร้อยหลายพันนะ แต่ไอ้เจ้านี้ก็ดันไปซื้อ772เวลาหวยออกมาจริงๆมาออก 772ไอ้ต้องมานั่งเถียงกันอีกว่ามึงเอาหวยผิดมาให้กูไอ้หวยถูกมึงเอาไป
โอ้
มันก็ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ พอได้เยอะมาอย่างนี้นะจากนั้นเป็นต้นมาลูกศิษย์ไม่เคยตำหนิร่างทรงเลย
โอ้
เพราะว่าเราได้ผลประโยชน์
ครับ
เราได้ผลประโยชน์ เราได้เลยแหละ อันนี้ก็คือเรื่องร่างทรง ทีนี้เรื่องพระงี่เง่าก็คือกัน อันนี้ก็อย่าไปตำหนิเขาพระงี่เง่านี่ <coughs> พระงี่เง่าพระนิสัยไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อย่าไปตำหนิพูดจากับท่านเนี่ย ให้เรียบร้อยให้แบบมีละเอียด เพราะว่าเรื่องการสร้างทานเรื่องการสร้างทานหรือว่าเรื่องการคบค้าสมาคมกับตัวเทพเทวดาเนี่ยเขาจะดูความละเอียดของเรา ความฉลาดเขาไม่ดูหรอก เขาก็ถือว่ามันไม่มีใครที่จะมาฉลาดแต่ก็ทวยเทพหรอก มันฉลาดกว่า
ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่ง คือ อย่างเวลาเขาจะสอนลูก เขาจะสอนคนงานวัด เขาจะสอนลูกหลานเนี่ย เขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอุปนิสัย คือมองยังไง มองแล้วตัวเองไม่ขาดทุน มองยังไงตัวเองนั้นเนี่ยมีความสุข
ครับ
แล้วมองยังไงที่ให้เทวดารักใคร่เอ็นดู
ครับ
มองยังไงให้เหตุผลยังไง ทีนี้เขาก็ต้องเอาความจริงเนี่ยมาอธิบายเรา เราถึงจะเชื่อ
ครับ
ถ้าจะไปตั้งสูตรหาว่าฉันจะทำความดีแล้วนะ ทีนี้ไอ้ความดีนี้เนี่ย บางทีมันก็มีผีห่าซาตานเข้ามาแทรกเดตามอุปนิสัยของเขาอะ
ครับ
เราจะไปเลือกปฏิบัติ คนนี้ฉันจะทำใจ คนนี้ฉันจะปราบมัน ไม่ได้ ไม่ได้เลย เขาจะทดสอบ การที่เราจะอยู่ในสังคมของทวยเทพเทวดา แล้วให้ทวยเทพเทวดารักใคร่เอ็นดูเนี่ย มันจะต้องอาศัยว่าของจริงถึงจะสอนเราได้ มันมีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อนี่ก็ไปเชียงใหม่เนาะ ไปนู้นน่ะ ไปท่าขี้เหล็กน่ะ
ครับ
ไปเชียงรายอ่ะ พอแต่ไปขึ้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าไปเจอพระเดินตามถนน ท่านโบกขอน้ำ ขอไอ้อะไรเนี่ย ขอขึ้นรถเนี่ย
ครับ